อ่า โอเคโอเค อ่า
เท่าแก่หน้าแดงเลยครับ
พบกันทุกชาติ ไปกันด้วย
เออท่านอาจารย์
ไอ้เฮียถ่ายคู่กัน เจ๊
เจ้ท่านอาจารย์รออยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกับเจ๊เดี๋ยวถ่ายกับเจ๊ทีละคู่ ของขวัญแจกไปด้วยนะ
ของขวัญรับเลยนะฮะข้างในมีหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันแล้วแต่โชคของท่าน
จ้าเอาไปแฝงรอก็เงินได้ขอบคุณมาก ยีเจ้เอ้ยขึ้นมาได้หน่อยยีเจ้
ขอเชิญท่านอาจารย์นะฮะพิทักษ์พึ่งพีรพร
โอ้โห จะแฝงพระเอกหล่อไหม
ขอบคุณมากนะฮะ
ถ่ายกันถ่ายกันเป็นแฝงถ่ายด้วยกัน
ถ่ายกับซื้อแปะหน่อย เจ๊จวงกราบเรียนเชิญยีเจ้ด้วยนะฮะ
จ้า
ไซหงปังจู้
มาเย็บไปเลยกับสิบแปดห่อสิบแปดยังไม่เกิดเจ้าบัวห่อนะหน่อยนะสิบแปดอยู่ตรงกลางอ่าสิบแปดใส่ตรงกลางอ่า อ่าเย็บ เอาปิ่นเข้ามา เดี๋ยวได้อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งเอาปิ่น จ้าสิบแปดขอบคุณมากนะสิบแปดจ้าอ่าสิบแปดขึ้นมา
อ่ายีเจ้ขอเชิญครับเจ๊จวงขอเชิญยีเจ้
แจกนะ ไม่โอ้โหสิบแปดขึ้นมามาลูกไว้อะไรแล้วอ่างเปาเลยเอาเอาสิบแปดสิบแปดบอก เงินสดสด โอ้โห
ขอบพระคุณซื้อแปะนะฮะมอบอ่างเปา ให้กับทีมงานนักแสดงด้านหลังด้วย ขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะท่านเปาท่านเปารับสินบนหรือยังท่านเปา
โอ้โห มีเซอร์ไพรส์ด้วยสวัสดีค่ะ
รับแล้วนะ ท่านเปาก็บอกว่างานนี้ต้องรับสินบนนะครับ
ได้ได้หน่อยนะ ได้หน่อย ไอ้เนี่ยแม่อีกสองคนอยู่ไหนอ่ะ
ขอบพระคุณมากนะฮะท่านอาจารย์พิทักษ์พึ่งพีรพร
แม่ไปไหนแล้ว อ๋อแกะแล้ว
ขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะคืนนี้ท่านบอกว่า ไม่ดึกไม่กลับนะฮะต้องอยู่ให้ดึกเลยคืนนี้
อ่าแจกของขวัญให้หมดแล้วเดี๋ยวจับทองนะคะ จ้า
บอสบอกว่าแจกของขวัญให้หมดแล้ว
ครับ
ช่วยบอกหน่อยแล้วจะจับทองแล้วนะจ๊ะ
ไม่ใช่ไปไหนอ่าเจ๊เจ๊มาหอนะ
อาอีอยู่ไหนน้องอี
อ๋อ ตามมา
ไอ้นกนก
อ่าไปเตรียมอะไร อ่ะโอเคไปลง
เอานักแสดงทั้งหมดครับมาถ่ายกับบอสครับออกมาเลยนักเวที หน้าเวทีครับนักแสดงทั้งหมด
อ่า มาเดิน
ชอบโป๊ฉุกลายไล่
อ่า อ่าขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ารวมกันรวมกันได้ แยกไปแล้วอ่ะ
มาทั้งหมด
แยกไปเปลี่ยนชุดแล้ว อ่าอ่าอ่ามามามา ไอเซมไลน์ยิ้มหน่อยไอเซมยิ้มหน่อยแม่ ไอเซมอยู่ไหนแยกไร ไปเลยเข้ามาหมดเลยไม่เป็นไร อ่าอ่า อ่าแล้วตาหล่อไหม ตาเขียวหน่อยหล่อทุกคน จ้าโอเคนะเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราไปจับฉลากทองนะอ๋อช้างเหรอลูกโอเคโอเค
เอามองกล้องก่อนครับมองกล้องก่อน เจเซียมอย่าเพิ่งพูดครับมองกล้องก่อน หรือจะไม่กู้จ้อเซงลี่เนี่ย ฮะ
ไอ้เฮียมนตี
เออจะไม่กู้จ้อเซงลี่เนี่ยเลย
เฮียมนตีขาซ่าเจอเร็ว
อ่าขอเชิญเฮียมนตรีกาซอด้วยนะฮะ
ขึ้นมาหน่อย ไหนไหนก็เดี๋ยว
อย่าลืมนะฮะสิบสองพร้อมพันอร่อยอร่อยนะฮะเจเซียมเท่าแก่น้อย
เฮียอะไรเฮียอะไร
กินแล้วเป็นเท่าแก่ใหญ่
ไอเฮียอะไร อะไรอะไรเฮียอะไร โชว์อะไร วันนี้เป็นไงหล่อไหม เล่นดี ร้อน
อ่างเปาข้างในนะฮะมีโชคอยู่นะครับ มีตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วแต่โชคของท่าน
จ้า โอเค ได้ได้เฮียนะ อ่าพรุ่งนี้ก็รอบรอบเด็ก อ่า ได้เลยนะ
ขอบคุณมากครับเจ๊จวง
เดียวเดียว
เจ๊จวงขอถ่ายเดียว
อ่าเดียวเดียวก็ขอเดียวเดียว
ขอถ่ายเดียวครับเจ๊จวง แปดเซียนเกียมพร้อมนะฮะแปดเซียน
อ่าคนเดียวคนเดียวค่ะ อ่ะเร็วเร็ว
ยังมีจับทองนะครับอย่าเพิ่งไปไหน
เอาม้าอยู่ไหนขอม้า เอาม้าหน่อยม้า อยู่ไหนโมม้า
อ่า
อ่า
รูปนี้ต้องขยายครับ รูปนี้ต้องสวยๆแล้วก็ใส่กรอบ เก็บไว้เป็นที่ระลึก
อ่าได้ยัง อ่ะเอาท่านอีกไปอ่ะ
รอ
อ่า
เอาไม่สวยครับเอาพื้นเก่าดีแล้วครับสีแดงมันตัดขาว
อ่ะเร็ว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  อ่า อ่า อ่า
อ่าตอนนี้แจกก็แจกไปก่อนนะครับแจกให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยว เจ๊กัญญาจะลงมาแจกรางวัลแล้วนะฮะรางวัล สร้อยคอทองคำ ตู้ไฟดีคุณภาพต้องตู้ไฟ เค เจ แอล
นะ
ตู้ไฟอันดับหนึ่งต้องตู้ไฟ เค เจ แอล
อ่ะ
นะฮะ อยู่ในใจของท่านนะครับ ฝากเอาไว้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนตู้ไฟ นะฮะในโรงงานของท่านหรือว่า ในโรงเจหรือว่าในศาลเจ้าหรือว่าในบ้านของท่านนึกถึง เค เจ แอล เค เจ แอล นะฮะ แล้วก็ถ้าไปเชียงรายก็ฮับไรติ้งนะฮะ ฮับไรติ้งนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะไปเชียงราย นะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนตู้ไฟคุณภาพต้องฮับไรติ้ง
โอเค
อ้าวเฮงเฮงสุขภาพแข็งแรงเลยนะฮะ
ปิดแล้วเดี๋ยวลงไปจับฉลากเอา
เอาชุดนี้เลยไม่ใช่เหรอ พอพอให้เจ๊จัดชุดนี้ไม่ไหว